สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะที่มนอัดวันนี้นะคะ ก็จะรีวิวกันให้เห็นชัดๆเลยสำหรับถุงน่องขาเรียวนะคะ รุ่น Pretty มนใส่วันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยที่ใส่ไปก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่จะใส่เป็นเบอร์สองไม่ค่อยได้รีวิวเบอร์หนึ่งเลย เพราะว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยมันเป็นเบอร์สำหรับแบบสาวๆ Pretty พี อาร์ ที่ชอบแบบชอบผิวขาวๆอะไรเงี้ย แต่มนเป็นคนชอบผิวเนียนๆ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วในหลายๆคลิปเนี่ยเราจะรีวิวเป็นเบอร์สองแต่วันนี้รีวิวให้ดูเป็นเบอร์หนึ่ง นะคะ รีวิวให้ดูเป็นเบอร์หนึ่งเลยว่าโอเคเบอร์หนึ่งก็ใส่สบายใส่ง่ายนะคะ แล้วก็สีของเขาเนี่ยดูขาวเป็นธรรมชาติเหมือนกันนะคะ ไม่ลอยนะคะ ก็จะขาวประมาณนี้เลย ให้เฮียซูมให้ดูก็ได้นะคะ ก็จะขาวแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติอย่างนี้ เวลาใส่แล้วเนี่ยมันจะกระชับตรงช่วงต้นขานะคะ ช่วงระหว่างต้นขาตรงนี้ค่ะ มันจะกระชับแล้วก็ต้นขามันจะไม่เบียดกัน แล้วเวลาเดินเนี่ยมันจะทำให้ ผิวของเราเนี่ยค่ะ มันจะเรียบเนียนแล้วก็สวยขึ้น จะสังเกตเห็นว่าสีผิวมันจะเรียบเนียนแล้วก็สวย นะคะ ให้เฮียดู นี่นะคะ นี่สีผิวเลย สีผิวที่เรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ออกมาแล้วกระชับผิวดีมากๆเลยค่ะนะคะ มันจะทำให้ผิวเรากระชับเด้งๆ อ่า เราเดินไปนะคะ เดินไปข้างหน้า พร้อมแล้วค่ะเฮีย